สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แบงก์ชาติ ออกเกณฑ์ใหม่ ประกาศด่วน ใครเป็นหนี้บัตรอยู่ งานเข้า เช็คด่วน ธนาคารแห่งประเทศไทย ธปท. หรือแบงก์ชาติ ได้ส่งหนังสือเวียน และออกประกาศธนาคารแห่งประเทศไทย เรื่องการให้สินเชื่ออย่างรับผิดชอบและเป็นธรรม โดยเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 เป็นต้นไป กำหนดอัตราผ่อนชำระขั้นต่ำสำหรับบัตรเครดิตที่ 5% มาตั้งระยะเวลาหนึ่ง โดยธปท.ได้ปรับลดเพดานอัตราดอกเบี้ยลง 2-4% ต่อปี ตั้งแต่ช่วงกลางปี 2563 ตั้งแต่ปี 2567 วันที่ 1 มกราคม 2567 ธนาคารพาณิชย์หลายแห่งกำหนดเก็บขั้นต่ำสำหรับบัตรเครดิตจาก 5% เป็น 8% โดยเบื้องต้นมี 4 ธนาคาร เริ่มต้นที่ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารออมสิน ธนาคารไทยธนชาต หนี้ครัวเรือนไทยเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่สะสมมานานและเพิ่มขึ้นต่อเนื่องตามลำดับ แม้ว่าปัจจุบันสัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ GDP จะเริ่มทยอยปรับลดลงตามเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวและสินเชื่อที่ขยายตัวชะลอลงหลังสิ้นสุดมาตรการช่วยเหลือในช่วงโควิด -19 แต่สัดส่วนดังกล่าวยังอยู่ในระดับสูง การยกระดับการบริหารจัดการด้านการให้สินเชื่อมีความรับผิดชอบและมีความเป็นธรรมยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันส่งเสริมให้ลูกหนี้มีวินัย มีทักษะการบริหารจัดการด้านการเงินเพิ่มขึ้น จึงเป็นส่วนสำคัญในการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนอย่างยั่งยืน ธนาคารแห่งประเทศไทย ธปท.จึงได้ออกหลักเกณฑ์ให้สินเชื่ออย่างรับผิดชอบและเป็นธรรม เพื่อยกระดับการปฏิบัติตามหนังสือเวียนเรื่องการบริหารจัดการด้านการสินเชื่ออย่างเป็นธรรม ให้มีความครอบคลุมและชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างบทบาทของผู้ให้บริการในการรับผิดชอบลูกค้าตลอดวงจรหนี้อย่างเหมาะสม ครอบคลุมช่วงเวลาตั้งแต่ก่อนหรือหลังกำลังจะเป็นหนี้ ระหว่างเป็นหนี้ เมื่อลูกหนี้มีปัญหาชำระหนี้จนถึงการดำเนินการตามกฎหมาย และโอนขายหนี้ โดยคำนึงถึงประโยชน์ของลูกค้าเป็นสำคัญ ตลอดจนส่งเสริมการให้ข้อมูล เงื่อนไข และคำเตือนที่ลูกค้าควรรู้ เพื่อกระตุกพฤติกรรม และสนับสนุนให้ลูกค้ามีวินัยทางการเงินที่ดีขึ้น สามารถบริหารจัดการหนี้ให้เป็นประโยชน์กับตนเอง สำหรับรายละเอียดหลักเกณฑ์การให้สินเชื่ออย่างรับผิดชอบและเป็นธรรม เป็นหลักเกณฑ์เพิ่มเติมจากประกาศธนาคารแห่งประเทศไทย ว่าด้วยการบริหารจัดการด้านการให้บริการแก่ลูกค้าอย่างเป็นธรรม ประกอบด้วยหลักเกณฑ์การบริหารจัดการด้านการสินเชื่อตลอดวงจรการเป็นหนี้ ครอบคลุม 8 ด้านดังนี้ 1. การพัฒนาผลิตภัณฑ์ สินเชื่อ 2. การโฆษณา 3. กระบวนการขาย 4. การพิจารณาความสามารถในการชำระหนี้ 5. การส่งเสริมวินัย และการบริหารการจัดการทางการเงินในช่วงเป็นหนี้ 6. ให้การช่วยเหลือลูกหนี้ที่มีปัญหาหนี้เรื้อรัง 7. ให้การช่วยเหลือลูกหนี้ที่มีปัญหาการชำระหนี้ ทั้งการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ลูกหนี้ที่ยังไม่ด้อยคุณภาพ ซึ่งเป็นการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ในลักษณะเชิงป้องกัน และการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ที่มีปัญหา 8. การดำเนินตามกฎหมาย และการโอนขายหนี้ไปยังเจ้าหนี้รายอื่น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ